สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้พี่จะตื่นโคตรสายเลย เมื่อคืนหลวมตัวไปเริ่มอ่าน Chainsaw Man โอ้โห ยาวเลยพี่จอดเลย ยังอ่านไม่ถึงปัจจุบันนะครับ ก็เลยยังไม่ critic อะไร ที่น่าเสียดายอย่างแรกเลยก็คือ เราไม่แน่ใจว่าเรื่องไหนมาก่อน แต่ว่าพอเราอ่านทั้งชื่ออะไรวะบาลาสะอยู่ดีกูก็ลืมชื่อ ไอ้ล่าผีอ่ะ มึงนึกออกไอ้ไอ้สกนามึงนึกออกแหละ กูจำชื่อไม่ได้พอเราอ่านอันนั้นมาก่อนใช่ไหมแล้วพอมาอ่าน Chainsaw Man ไอ้เชี่ยมันเหมือนนัดกันมา ก็เลยแบบ เอ๊ะมันเลยขาดความสดใหม่ไป มันไม่ได้เป็นที่การ์ตูนนะกูว่าเขาไม่ได้ตั้งใจหรอกเพียงแต่ว่ามันเป็นแค่ timing เราที่เราอ่านอันนั้นมาก่อนเท่านั้นเองเดี๋ยวว่ากัน นี่ถือ iPad ด้วยนี่แปลว่ากำลังติดงอมแงมฮัลโหลเตียกินอะไรกันน่ะ
เดี๋ยวเป็ดไงแม่เตรียมมาอยู่เนี่ย
โอ้เหรอขอบคุณครับ โอ้โหเตี๋ยวเป็ดว่ะ นี่จากไหนนี่
อุดมสุข
อ๋อ อุดมสุข
อุดมสุขอุดมสุขกินแล้วอุดมสุข
กินแล้วอุดมสุขพรุ่งนี้จะไปฉีดวัคซีนทำอะไรก่อนดีวะ ตั้งสติต้มกาแฟก่อนดีกว่า
<coughs> มา อิสระกับแพ็กเกจของเขาพ่นเรียบร้อย โอ้ยวันนี้ โอ้ เฮ้ย น่ารัก น่ารัก เขาไม่แนบอะไรมาเลย แล้วฉันจะพูดอะไร อันนี้ใช้อะไรอ่ะ เฮ้ย เนื้อผ้าแบบจับดูแล้วรู้สึกว่าเหมือนเนื้อผ้าสเวตเตอร์เลยอ่ะ อันนี้คือจับเนื้อผ้าแล้วไม่เหมือนของใครที่สุด ถ้าที่จับเนื้อผ้ามาผมรู้สึกว่าของโฮมี่บอยอ่ะ อันนั้นอ่ะเออเนื้อผ้าก็ดีนะ ซักแล้วแบบไม่ต้องรีดอ่ะ คือแบบเอออยู่ทรงเลยอะไรเงี้ย ส่วนอันนี้คือแบบโอ้โห เนื้อผ้าแปลกที่สุดเท่าที่จับมาเลยนะครับ ไม่คิดว่าจะมีเนื้อผ้าแบบนี้ทำเนื้อผ้าแบบนี้ด้วย ลายน่ารักมาก อ่ะเจอแล้วครับ ร้านชื่อแลม บี เค เค นะ ขึ้นชื่อให้
มาถึงจะน่าเสียดายว่าไม่ใช่นางเลิ้งแต่ร้านนี้พี่จ๊อดเคยกินพี่จ๊อดจำได้ว่าโอเคอยู่นะ
เปลี่ยนว่าน้ำเลิ้ง ลมเค็มไปว่ะ
หืม นางเลิ้งชอบเป็ดเป็ดมันบึ้มบึ้มอ่ะอืมเลือด อืม ฮึบ ไปคำหนึ่ง อืม วันนี้พี่จิ๋วกลับแล้วนี่หว่า yes จริงๆ ถ้าตามปกตินะ เล่นแบบออร์โธดอกเลยนะ พี่จิ๋วตัดสินใจอยู่ต่ออีกวัน yes <laughs> ไม่เราไม่เลยอย่างนั้นวันนี้พี่จิ๋วกลับแล้ว แล้วก็กำลังเฝ้ารอว่าจะมีเพื่อนเราได้คุกกี้หรือยังจะส่งไปให้พี่มิ้งกับพี่เกม แล้วก็เพื่อนพี่จิ๋วสองคนวันวันนี้วันวันอาทิตย์อ่ะเขาอาจจะไม่ส่ง ยิ่งพี่เกมนะอยู่นู่นปัดลุ่งอ่ะอาจจะได้วันพรุ่งนี้นู่น ตั้งแต่เริ่มวาดแรกการสั่นนะพี่จอร์จรู้สึกว่าชีวิตพี่จอร์จนะ routine เหมือนคนแก่มากขึ้นเดินมาลงมาถ่ายกินข้าว กินอะไรสักอย่างหนึ่งเสร็จแล้วเทกาแฟขึ้นไปวาดรูป เริ่มรู้สึกว่าชีวิตมันวนเวียนเหมือนยุงเกินไปแล้วสำหรับพี่จอร์จนะก็ถือว่ายังโอเคอยู่มั้ง <laughs> พี่จอร์จไปนั่งอ่านคอมเมนต์มาเมื่อกี้พอดีว่าเฮ้ยเรื่องการเปลี่ยนเฮ้ยพี่เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับเดี๋ยวพี่จอร์จอธิบายให้ฟังขอเทก่อนนะ เรียบร้อยคือมันอย่างงี้ไอ้เรื่องความเป็นตัวเองหรือว่าเฮ้ยพี่เปลี่ยนมากเกินไปหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเราการันตีได้ไม่ต้องห่วงเราสบายมากอันนี้ส่วนตัวเรานะแล้วเราเชื่อว่าอิดก็เหมือนกัน
ขอบคุณที่เป็นห่วงนะเรื่องแบบเสียเป็นตัวตนไม่ไม่เสียหรอกเราอยู่มาเป็นสิบปีแล้วเราแบบใช่ไหมเออถ้าคนที่ดูมานานๆอ่ะเนาะ
เรามีเรื่องที่เราเปลี่ยน ไม่ได้เรามีเรื่องที่เราตั้งใจว่ายังไงจะไม่เปลี่ยนเรามีเรื่องที่เราเปลี่ยนได้ไม่มีปัญหามันมีหลายอย่างครับไอ้เรื่องความเป็นเราเนี่ยนะไม่ต้องห่วงเลยกล้าการันตีเลยว่าไอ้ช่องนี้นะอีโก้มันโตตามคนทำ <laughs> ส่วนที่เรารู้สึกว่าเนี่ยคือเราเราไม่เคยโกหกเราไม่เคยเสแสร้งที่จะต้องไปเป็นไข่ฉะนั้นแล้วความเป็นเราแม่งจะไม่เปลี่ยน
ถ้าเรื่องเสียตัวตนไม่ต้องห่วงเลยไม่ยอมไปแล้วก็รู้อยู่เวลามาคุยอะไรผมผมชอดหมดอะนึกออกใช่ไหม
ยกตัวอย่างเช่นตั้งแต่โควิดไดอารี่ปีที่แล้วแล้วมันจะมีน้องหลายคนมากที่แบบว่าเฮ้ยพี่ลองกาแฟแบบดริปไหมหรือลองจากนั้นอย่างนี้ไหมโอ้พี่ใส่นมเยอะเกินหรืออะไรเราเห็นมาเราทำปีนู้นมาร้อยตอนปีนี้เจ็ดสิบกว่าวันแล้วสุดท้ายแล้วนี่ กูกินเหมือนเดิม <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่ลองนะก็เคยลองก็โอเคแต่นี่ไงนี่คือเรื่องที่เราไม่เปลี่ยนเพราะว่านี่คือชีวิตเราเรากินแบบนี้เราชอบกินแบบนี้ในอนาคตเราอาจจะเปลี่ยนถ้าเกิดว่าเออสุขภาพกูอาจจะไม่ดีแล้วจริงๆหมอบอกว่าเฮ้ยจอร์จหมอขอจอร์จเลิกกินลาเต้เถอะจอร์จไปกินอย่างอื่นแทนหรือว่าจอร์จเลิกกินกาแฟเถอะจะไปกินชาแทนคือถ้าเกิดอย่างนั้นโอเคถึงวันนึงเราอาจจะต้องเปลี่ยนแต่วันเนี้ยในเมื่อมันก็จะเป็นชีวิตกูเนาะกูจะกินลาเต้กูก็จะกินลาเต้กูจะใส่นมเท่านี้กูจะใส่นมเท่านี้แต่อย่างไอ้เรื่องเสียงโมกาพอตเนี่ยเออเราก็รู้สึกว่าบางอย่างที่มันมีสิทธิ์ที่มันจะเป็นด้านลบได้ก็คือเสียงดังเกินเสียงบาดหูหรืออะไรอย่างเงี้ย
เราถ่ายทุกวันพอเราไปตัดต่อบางคนเขาแพ้เสียงหรือเสียงอะไรที่มันแบบ annoying จริงๆอ่ะในหูฟังอ่ะเนอะช่วยลดได้หรือช่วยปรับอะไรได้เราช่วยมันเป็นเรื่องเล็กน้อยไง
บางครั้งเราก็เป็นนะเว้ยบางครั้งบางตอนที่เรารู้รู้สึกว่าไมค์มันใกล้กามากแล้วเสียง ก็บางทีก็แอนนอยเหมือนกันไอ้อย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่เออเราเปลี่ยนได้แล้วผสมผสมกันไปแหละจริงๆพี่จอร์จไม่ซีเรียสเลยนะก็ไม่อยากให้ซีเรียสกันมาเชียร์ครับ อ่าพร้อมวาดรูปแล้วเว้ย
แล้วก็นี่ครับเหนือสิ่งอื่นใดวันนี้มาถึงแล้วโปสการ์ดของน้องภูมิพลิกมานี่ภูมิห้าตะลายมือแย่มากเลยลูกกู <laughs> ลายมือแย่มากรักพ่อน่ารักนะแต่แบบลายมือแย่มากน้องภูมิ <laughs> แล้วก็นี่ครับรักย่า ย่าจะต้องดีใจ <laughs> พ่อก็ดีใจแต่ลายมือลูกต้องแก้ไขหน่อยนะ <laughs> ลายมือแย่มากโอ้ยตายตายเริ่มวันวันนี้ไม่ได้ตื่นเร็วไปคาร์ม็อบกับเขาที่ทองหล่อนะฮะแต่ได้ยินมาว่าโอ้โหรถแต่ละคันซุปเปอร์คาร์ม็อบต้องบอกงี้ดีกว่าครับ
โจทย์แรกกันสัตว์ประจำวันนี้ได้แก่ไม่ต้อง timelapse แล้วมั้งเมื่อวานตอนที่ถ่าย timelapse นะรู้ทั้งรู้นะว่ามันคือ timelapse นะถ่ายไปนะเหมือนออกจากบ้านโดยไม่ใส่กางเกงในตลอดเลยความรู้สึกมันหวงหวงไงไม่รู้บ้า แขนขวาของผู้ถูกปิดผนึก กูเกลียดขอไข่ฮ่องเต้ ฮ่องเต้กูเกลียดจนขอไข่ พยัญชนะไทยมีกี่ตัววะกูลืมแล้วด้วยสี่สิบสี่หรือสี่สิบหกวะ กูจะรอดูขอขวดแต่กูเบื่อขอไข่ <laughs> แขนขวาของผู้ถูกปิดผนึก โอ้กูไปเคลดีกว่า
เอา พี่น้อยครับแม่น้อยแม่น้อยหาหอมไม่เจออีกแล้วหอมอยู่ไหน
หอมอยู่ไหนหาไม่เจอจะต่อ
อยู่นี่ <laughs> นั่นแหละครับแม่น้อยอีกแล้วที่มาของกระเทียมวันนี้ดีกว่านี่ ครูประทีปเป็นยังไงบ้างครูประทีปอ่ะ
สบายดี วันนี้ก็ไปตรวจไอ้พื้นที่ที่จะทำศูนย์ดูแลผู้ป่วยโควิดมาตอนนี้เหลือแต่เรื่องของระบบกำจัดของเสีย
อืม
ซึ่งจะต้องระวังว่ามันจะไม่มีเชื้อโรคออกมานะคะ ก็ยังไม่เสร็จค่ะ ยังไม่เสร็จคิดว่าเดือนนี้ค่ะจะเสร็จ
อืมโอ้ยมันแอร์เย็นนะวันนี้วันนี้นอนพักทั้งวันเลยครับไม่ได้ทำอะไรเลยนอนแล้วก็ เออแล้วก็นอน <laughs> ครูประทีปเห็นยังนี่นี่เขียนมาให้นี่ดูลายมือเห็นยังเป็นไงลายมือ
<laughs> น่ารักมากเลย
ต้องจะกลับมากลับจับมาคัดลายมือป่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ มือนี่เรียกได้ว่าแทบจะไม่เหลือแรงแล้ววาดทุกวันกูอาจจะไม่ไหวนะเนี่ยกูเก่งมากอะเพราะว่าพี่จอร์จไม่มี Mouse ปากกาพี่จอร์จก็จับ Mouse เอาพอนานๆทีเนี่ยมันโอเคแต่พอวาดทุกวันนะปวดข้อมือเหมือนกันนะรู้สึกว่าตัวเองใช้ข้อมือหนัก <laughs> อ่ะนี่ครับรูปพี่จอร์จครับช่วยบอกกูทีว่ามันเหมือนมือขวาเพราะว่ากูจับ Mouse แล้วกูก็เอาขึ้นมาดูแล้วกูก็ลงไปจับแล้วกูขึ้นมาดู <laughs> แล้วก็ช่วยบอกกูอีกอย่างคือมันเหมือนเฟือก <laughs> นั่นแหละคือการตีความของเราว่ารู้ให้สนุกนะพวกมึงนะ เฮ้ยเฮ้ยใครมาใครมาเฮ้ยคิดถึงอ้วนจังเลย
เย้จังดังนอนเนาะ
เอ้ ยเมื่อกี้ใครรถดับ
เติมน้ำมันแล้วก็สตาร์ทไม่ติด
หน้าอ้วนเท่มากเลยว่ะ เมื่อกี้พี่จิ๋วเขาใกล้ถึงบ้านแล้วเหลืออีกแค่ประมาณยูเทิร์นเดียวแล้วก็เข้าซอยแล้วจอดเติมน้ำมันเสร็จแล้วสตาร์ทไม่ได้
มันหากุญแจไม่เจอ <laughs> ทั้งนั้นนี่ก็อยู่ในรถนั่นแหละมันยังจะหาไม่เจออีก
กุญแจแบตหมดไว้รถสมัยใหม่
ใช่งงเลย
อืมชุดน่ารักจังเลยนะอ้วนนะ
ชุดของอาชิ
เอาเหรอ
ใช่ไม่ได้ซื้อเองอ่ะ
อ๋อ เฮ้ยคิดถึงอ้วนจังเลยคิดถึงอ้วนจังเลย
จังอ้วนจังเลยนะ
อืม
เจ๊จงโก้ด้วยมีหมาวิ่งเต็มเลย
ไหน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 โก้ทำอะไรอยู่
ก็ไอ้ก็ไอ้ ก็ไอ้เอาไหมก็เนี่ย ก็ลูกบอล เห่าใหญ่เลยมันฟ้องว่าที่รักไม่เอามันขึ้นมานอนด้วย
เอ้ยอันนั้นพี่เขียวฟ้องอืม
เอาเหรอ
อ้วนกลับมาเนี่ย้
ถึงบ้านแล ว
ใช่คืนนี้จะได้ดูไอ้นี่ปล้นธนาคาร
ป่นป่น
ช่วงนี้ครับพี่จอร์ดมาดูซีรีส์มันเป็นฝั่งสเปนปะ Money Heist อะโอ้โหใช้ได้เลยนะคือพี่จอร์ดเนี่ยจบซีซั่นหนึ่งแล้วพอจบซีซั่นหนึ่งปุ๊บวันต่อไปพี่จิ๋วต้องไปทะเลพอดีทำให้รู้เลยว่าอีซีรีส์เรื่องนี้นะ โอ้โหมึงจบโหดมาก
ลงมาข้างล่างดีกว่าปะ
พี่ไปทะเลแบบที่ยังไม่ได้เหยียบทรายเลยไปทะเลแบบ room service ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าไม่เจอใครเลย
ใช่ก็กะว่าจะอยู่ในห้องตลอดด้วยแหละแล้วก็คือห้องที่อยู่อ่ะมันมีจากุชี่ข้างบนมันก็เลยแบบดี
อืม
เยี่ยม
เยี่ยมก็หายใจเสียงโคตรดังเลย
ขอขอขี้หน่อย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 
เมื่อคืนพี่อ่านการ์ตูนพออ่านไอ้เรื่อง Chainsaw Man แล้วอยากกินขนมปังปิ้ง ก็เลยจัดมื้อแบบ afternoon tea สักนิดหนึ่งทาเนยกับแยมแม่เป็นการ์ตูนที่คนรักหมาคนรักสัตว์คนรักแมวเนี่ยอ่านแล้วแบบโอ้ romance ทั้งๆที่การ์ตูนมันก็เออไม่ค่อย romance เท่าไหร่เฮ้ยทีแรกว่าจะไม่ critic แล้วคันปากแม่พออ้วนกลับมาแล้วพี่มีคนถ่ายให้ดีจังเลย
แล้วตอนแรกอ่ะ
พี่ก็ต้องถ่ายเองลำบาก
โอ้ลำบากจะต้องถ่ายอะไร
โอ้ยลำบากมาก
แต่ก็ถ่ายได้แหละ
ถ่ายได้ บนไปงั้นแหละว้าวว้าวว้าว
ว้าวว้าวเว้ย
เกือบแล้วเกือบเกือบไม่ได้แดกแล้วเอ๊ะเมื่อกี้เราเริ่มทาเนยอย่างนะเหมือนว่าจะยังไม่ได้ทาเนยเลยนะ
โอ้เต็มเลยนะ
หรอเฮ้ยเพิ่ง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 ทาไปทีเดียวเองนะที่ทาเนยไปแล้วเหรอ
ใช่ มันซึมเข้าไปแล้วรอบนึง
อ๋อเหรออ๋อเหรออ๋อเหรอ
นั่นแน่
บัก มันจะเป็นเรื่องที่พี่จอร์จกับแม่นี่จะต้องพูดกันเสมอเลยเวลามีคนใดคนหนึ่งทาแซนด์วิชเนี่ยคือบ้านเราเนี่ยนะเน้นที่ขอบเพราะบ้านเราเนี่ยเกลียดแซนด์วิชที่ขอบมันขาวต่อให้ข้างในขาวอ่ะเราก็ไม่เคยรู้สึกว่าข้างในไม่มีแยมอาจจะเป็นแบบจิตวิทยาแต่ว่าตรงขอบเนี่ยคือใจความสำคัญ Chainsaw Toast ติดการ์ตูนสุดๆกู <laughs> อร่อยมาก <laughs> อีกสักคำ สุดยอดเลยยายบอกว่าเย็นนี้จะปิ้งไส้กรอกอีสานเป็นไส้กรอกอีสานพรีเมียมพี่ยังไม่เคยกินไส้กรอกอีสานพรีเมียมมาก่อนเลยเดี๋ยวลองดูรอดูตอนเย็นว่าเป็นยังไง
ว่ายังไงล่ะมีบาน
ว่ายังไงล่ะอิสระ
นี่หลานส่งมานี่หลานส่ง
รักย่ารักพ่อไม่เห็นรักไม่เห็นรักอาเลยอ่ะ
เป็นงานลายมือ เห็นไหมเป็นงานลายมือ
ใช้ได้เลย
อันนี้อะไร
<laughs> นี่อันนี้มีบานให้ครูประทีปเหรอ
นี่ บานให้ครูประทีปเหรอ
ให้ไปแล้วมอบไปแล้ว
แล้วเอามอบอีกที
อ่า
อ่ะมอบอีกที
อ๋อ
หนึ่ง
หนึ่งมอบอีกทีหนึ่ง
มอบอีกที
มอบอีกที
นี่นี่คือบาน
เนื่องในวันเกิดแม
หนึ่ง
เนื่องในวัน่เกิดแม่เนี่ย
พรุ่งนี้วันเกิดครูประทีปครับผม
ใช่ ไม่รู้ให้อะไรก็ให้ดอกไม้นั่นแหละ
และคลิปก็ลงพรุ่งนี้พอดีคนก็ได้ Happy Birthday ครูประทีป
Happy Birthday ครูประทีป ครูประทีปเกิดวันที่เก้าสิงหาแล้ววันแม่เป็นวันสิบสองสิงหาอ่ะเราก็ให้ของขวัญแค่รอบเดียว
<laughs> ดีดี
ก็ถือว่าได้สองโอกาส
อันนี้ก็นั่นแหละครับ Happy Birthday ครูประทีปก็แค่กินข้าวกันพร้อมหน้าแล้วก็ด้านวันอาทิตย์พอดีต้นกล้าเขาจะชอบมาบ้านวันอาทิตย์อยู่แล้วก็กินหรูสักนิดนึงนี่คือกินหรูแล้วแหละ ก็กินแค่นี้ใช่ไหม
ถ้าน้องภูมิอยู่ก็จะหรูกว่านี้ <laughs> ใช่ใช่ถ้าถ้าหลานอยู่ก็จะหรูกว่านี้
<laughs> ย่าย่าให้หลาน ย่าจะให้หลานเยอะกว่าอะไรอันนี้แค่ลูกนะอันนี้แค่ลูก
<laughs> ใช่โอ้ตอนนั้นนะวันที่สั่งซูชิมาแซลมอนเลยโอ้พูนเต็มจานเลยแล้วก็มาเราก็หิวไงก็นั่งปั๊บหยิบแซลมอนกินโอ้โดนคุณประทีปด่ายับเลยกินได้ไงนั่นมันของร้าน <laughs> แล้วแล้วหนูกินอะไรมีข้าวแกงนิดๆหน่อยๆผักๆพี่น้อยอยู่ในเหตุการณ์พี่น้อยอยู่ในเหตุการณ์แล้วหลังจากนั้นนะพอแซวคุณประทีปปั๊บนะอาทิตย์ต่อมาที่จัดให้เต็มที่ทุกรอบ
มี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 แม่น้อยเสิร์ฟแม่น้อยเสิร์ฟ
ก็หลานน่ะมันมีอาหารไม่กี่อย่างที่มันชอบไงใช่ไหมแต่เราโตแล้วอ่ะยังมีอาหารหลายอย่าง
คนมีอายุก็มักจะอย่างเงี้ยแหละครับแพ้หลานวันนี้ก็วันสบายๆเมื่อวานหนักนะเมื่อวานหนักไปแล้วมีคนถามความเห็นมาเยอะนะก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์แล้วแหละถ้าจะให้มานั่งอธิบายมันยาวอย่าเลยแล้วกันอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะแบบขัดแย้งหลายเรื่องเพราะแต่บางเรื่องมันต้องใช้ความเข้าใจและอธิบายยาวไปแล้ว
มื้อเย็นวันนี้ครับผสมผสานไม่มีส้มตำยายอันนี้ส้มตำล้ามีต้มเลือดเมื่อเช้าพี่จอร์จเพิ่งผัดหมูกระเทียมเสร็จเหงื่อแตกเลยแล้วก็นี่ใจความสำคัญมีคนส่งมาให้ไส้กรอกอีสานมีทั้งแบบเนื้อวัวแล้วก็เนื้อหมูเขาบอกว่าการันตีความแซ่บเป็น homemade ไส้กรอกอีสานจากอุดรอันนี้เป็นเนื้อเขาอย่างชอบเลยตรงที่มันแบบ
ปิ้นออกมา
ใช่ตรงที่มันแตกเป็นยีๆอย่างเงี้ยจะชอบเขาบอกว่าเป็นสูตรเครื่องแน่นไม่ใช่แบบมันน้อยนะอารมณ์คล้ายๆคุกกี้พี่จอร์จอะแต่ว่าเขาการันตีว่ากินแล้วฟินสุดๆขอลอง อืมเขาแซ่บจริงอืมเครื่องมันโหมมายิ่งกว่าไส้อั่วอีกเฮ้ยกินดีจริงเหนียวกำลังดี เอาหอแผัดมาแล้วเฮ้ยนี่นับเป็นไส้กรอกอีสานที่พรีเมียมสุดเท่าที่เคยกินนะเพราะปกติพี่ทีมไส้อั่วนานๆจะกินไส้กรอกอีสานทีเฮ้ยอันนี้อร่อยจริงคิดถึงพี่จุ้ยเลยอะ
อ่า
เออ
ตอนนี้ก็จะต้องกินพริกกินกระเทียมกินอะไรเข้าไปอีกนั่นน่ะ
ใช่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 เฮ้ยเดี๋ยววันไหนมาเอาให้พี่จุ้ยแพ็คหนึ่งเฮ้ยนี่ดีจริงมึงไปตามตามกันได้ใครอยากลองไส้กรอกอีสานแบบ authentic authentic อะแบบเครื่องเทศเครื่องอะไรสุดๆอะครัว underscore ทองนะครับ Facebook ก็คือเหมือนกันเลยครัวทองแล้วก็มี LINE แอดด้วยก็ยังไงก็ ไอ จี ก็ได้ inbox ไอ จี ง่ายดี
ภาษาฝรั่งเศสหรือเปล่านะ
ครัวทอง
ครูทอง
ครัวทองคือกรอบขนมปังกรอบกรอบแปลว่ากรอบ <laughs> เฮ้ย have a good day นะพวกมึงนะ see you tomorrow ไปจะไปกินข้าวแหละเดี๋ยวขึ้นไปไลฟ์บ๊ายบาย